ชีวิตคนนี้ไม่มีแน่นอนเกิดมาเป็นตัวละคร แสดงละครของ
เสียงใสแถมยังหวานแบบนี้นะคะ แม้ในวัยเลข 7 แล้ว สมกับที่เป็นนักร้องตั้งแต่อายุยังไม่ถึง 20 ปีค่ะ การันตีสมฉายาลูกทุ่งขวัญใจเพลงแก้สายทองนโคราชนะคะ คุณแม่เดินทางมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเกือบทุกปีเลยค่ะ มาร่วมงานรำลึกครบรอบ 52 ปีครูไพบูลย์บุตรขันนะคะ เพราะว่าเป็นหนึ่งในนักแต่งเพลงในดวงใจ ซึ่งในงานยังได้นำเพลงที่ได้รับรางวัลเสาอากาศทองคำพระราชทาน ปี 2521 เพลงเจ้าน้ำตามาร้องด้วย ซึ่งต้นฉบับนั่งอยู่ด้วยกันนี่แหละค่ะ คุณแม่ยุพินแพรทองเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็มาร่วมงานแต่ท่านไม่ได้ร้องเพลงค่ะ แม่สายทองเนี่ยเผยว่าไม่มีเพลงที่ครูแต่งให้โดยเฉพาะเลย แต่ได้นำเพลงของครูไพบูลย์เนี่ยมาร้องบ่อยๆ เพราะว่างดงามทั้งฉันทลักษณ์แล้วก็ความหมายคุณผู้ชม มันซึ้งกินใจ แต่ว่าฟังแล้วเข้าใจวิถีชาวบ้านนะคะ ก็เหมือนครูทิ้งหนังสือเพลงเล่มใหญ่ไว้ให้คนรุ่นหลังได้อ่านกันต่อนี่ละค่ะ ไม่ต่างกับท่านนี้ค่ะ คุณอาจิรพันธ์วีรพงษ์นักแต่งเพลงอีกท่านหนึ่งก็มา ครูไพฑูรย์ขันทอง หรืออาจารย์ดากี้ขี้เมา ขึ้นเวทีพร้อมกันเลยนะคะ บอกว่ายกให้ครูไพบูลย์เป็นต้นแบบในการทำงาน คือท่านเนี่ยทิ้งบทเพลงไว้ให้เรากว่า100 เพลง ซึ่งอาไพฑูรย์เล่าให้ฟังว่าสมัยที่ครูไพบูลย์ยังมีชีวิตอยู่ ท่านเคยฝากตัวเป็นศิษย์สมัยวงรับพินภูไทยเมื่อประมาณปี 2514 ด้วยล่ะค่ะ
ครูสอนดีมาก แล้วก็ ตอนที่ผมไปได้ ชื่อตัวนี้มาก็คือ ผมสมัยนั้นผมอยู่กับระพินภูไทย ไปอัดเพลงของครูไพบูลย์บุตรขันชื่อเพลงเหมือนลูกโบลิ่งถ้าเพลงที่ว่า สืบเนื่อง ต่อท่อนแรกท่อนสองท่อนสามท่อนสี่ ต้องครูไพบูลย์บุตรขันถ้าเพลงคำทันสมัย คำตลาดต้องครูสุรพลสมบัติเจริญ
เราก็สนิทรู้จักกันแหละครูไพบูลย์เนี่ยแต่ว่าไม่สนิทมาก ตอนนั้นเรายังเป็นนักร้องโนเนม เราก็เลยเคยไปบ้านแกที่แถวแถว มาบุญครองปัจจุบันเนี้ยแต่ก่อนบ้านแกอยู่แถวนั้น เราอยู่กับวงเทวันขวัญพนาเราก็ไปขอเพลงแก สมัยที่สอนคีรียังไม่มาเลย เราไปแต่ไม่ได้เพลงแกมาหรอก
ทันแต่เราไม่ได้สัมผัสกัน
ครับ
พูดตรงกันไม่ได้สัมผัสกันเลย
สื่อมวลชน
รู้ว่าครูไพบูลย์นี่แต่ไม่เคยได้คุยกัน
ทีวีต่างๆนะครับ ข้างในเราจะมีพิธีสงฆ์ นะครับ ในช่วงนี้พระคุณเจ้าจะเจริญพระพุทธมนต์ก็ขอเรียนเชิญข้างในนะครับ
พูดได้กันนี่คือไม่เคยได้คุยกันรู้ ว่าครูไพบูลย์แต่ไม่เคยได้คุยกัน
ขอเรียนเชิญข้างในนั่นเลยครับผม กลับมาท่านสามารถจะมาทำข่าวในข้างในได้เลยนะครับช่วงนี้จะ
จนท่านเสียชีวิตก็เลยมาระลึกถึงท่านอะไรเงี้ย ใช่ เพลงจะน้ำตานี่แหละ
ท่านบุญถูกเอ็นสารผู้บริหารห้องอาหารบ้านสวนริมคลองนะครับกรุณาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับ
คือจะเอาไปร้องบ่อยๆ มันความหมายเขาดีมากเลยนะความหมายดีมากที่นี่เสียงแม่ถึงไง แล้วก็เลยร้องได้อะไรเงี้ยมันก็เลยไปได้สวยอย่างงี้เดียว
บ
ก็นี่เป็นภาพบรรยากาศในงานรำลึกครูไพบูลย์ที่บ้านคีตกวีลูกทุ่งไทยไพบูลย์บุตรขัน ริมน้ำเจ้าพระยาย่านปทุมธานีนะคะ ก็มีศิลปินแห่งชาติชัยชนะบุญนาโชติด้วย ท่านก็มาร่วมร้องเพลงดังที่บรมครูแต่งไว้อย่างชายสามโบสถ์ก็พิเศษกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าชวนน้องชายคุณพ่อชัยนรงค์ขึ้นร้องด้วยกันค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งคู่เซอร์ไพรส์นะคะ คู่นี้ค่ะต้องบอกว่านายกสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยนะคะทศพลหิมพานต์และนักร้องหนุ่มเบียร์สุปรีดาค่ะ มาร้องเพลงหนุ่มเรือนแพด้วยกันรับส่งเหมือนแหมซ้อมกันมานานนะคะ ต้องบอกว่าเต็มที่แหละท่อนแหละที่ว่ายากก็คือไม่พลาดทศพลบอกว่าการมีงานรำลึกแบบนี้ดีนะคะ คนรุ่นหลังไม่ลืมครูแถมยังได้เรียนรู้เพลงระดับตำนานด้วยค่ะ
เพลงครูเนี่ยเป็นเพลงอมตะนะฮะร้องเมื่อไรฟังเมื่อไรก็มีความไพเราะและมีความหมายทุกๆเพลงนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ยังอยู่ในความทรงจำของพวกเราเหล่าชาวลูกทุ่งไม่ว่าจะเป็นศิลปินหรือว่าจะเป็นแฟนเพลง มีร้องเมื่อไรก็มีความไพเราะแล้วก็รำลึกนึกถึงแล้วมันซาบซึ้งหัวใจนะฮะผมว่าท่านแต่งเพลงอ่ะ ท่านมีจินตนาการที่สุดยอดมากท่านว่าเพลงนี้มันน่าจะเหมาะกับใครกับใครประมาณนี้ ท่านก็แต่งให้คนคนนี้อย่างเพลงพ่อลุงเพชรร้องสำเนียงนี้ก็ท่านก็ แต่งสำเนียงนี้ให้ เพลงนี้น่าจะเป็นของใครท่านก็แต่งให้อะไรประมาณนี้
นอกเหนือจากผลงานประพันธ์เพลงให้กับเหล่าศิลปินแล้วนะคะ ครูไพบูลย์บุตรขันยังมีส่วนประพันธ์เพลงในภาพยนตร์ไทยเอาไว้อีกเยอะเลยค่ะ ซึ่งพิพิธภัณฑ์คีตกวีลูกทุ่งไพบูลย์บุตรขันมีการจัดแสดงนิทรรศการด้วยนะคะ รวบรวมสิ่งของเกี่ยวเนื่องกับเพลงของครูไว้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์ภาพยนตร์ รูปถ่ายเนื้อเพลงต้นฉบับจากปลายปากกาที่ครูแต่งด้วย ใครสนใจคุณผู้ชมสนใจไปที่พิพิธภัณฑ์คีตกวีลูกทุ่งไพบูลย์บุตรขันอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีได้นะคะ เปิดทุกวันอาทิตย์สัปดาห์ที่ 2 ของเดือนตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นค่ะ